ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮา จะเป็นยังไงถ้าเราตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วเราก็นอนไม่หลับแล้วเราหยิบโทรศัพท์ไปทักไลน์คุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนชวนเราทำอะไรที่สุดแสนจะเกเรนั่นก็คือการแกล้งแม่เฮ้ยหมาเป็นคนดีอยู่แล้วหมาไม่แกล้งแม่เสมอไหรไปดูกันดีกว่าว่ามันจะบันเทิงขนาดไหนแม่จะฮาเฮกับเราหรือเปล่า Let's go
เฮ้ย husky นี่ชาลีเองวันนี้เรามาทำอะไรหนุกๆกันดีกว่าเรามาแกล้งแม่นายกันดีกว่ามันน่าจะสนุกใช้ได้เลยแหละ husky
โอ้โนหมาตื่นขึ้นมากลางดึกอีกแล้วตื่นมากลางดึกแบบนี้ก็เจอแชทของเพื่อนชวนให้ไปแกล้งแม่อีกนี่มันอะไรกันโอ้ยพี่หลอก
husky นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ย
ประมาณตี 2พี่เหรอ
ฉันตื่นขึ้นมาเป็นจิตใต้สำนึกของแกอีกแล้ววันนี้
ลูกพี่หมาตื่นแล้วหมานอนไม่หลับแล้วอ่ะชาลีเพื่อนหมาก็ชวนให้หมาทำอะไรหนุกๆตอนกลางคืนด้วย
คืออะไรสิ
ชาลีชวนให้เราไปแกล้งแม่
เอ้ย husky แต่เราเป็นเด็กดีนะเด็กดีอย่างเราจะ
แกล้งแม่
<laughs>
เฮ้ยพี่ล็อกแม่ต้องการความบันเทิงในจิตใจ
เอาเบาๆแล้วกัน husky เดี๋ยวแม่โกรธ
ในหมาขอสำรวจห้องหน่อยว้าวนี่คือแม่เหรอ
บ้านี่คือลูกแกกับน้องชาย
เอานี่ husky เหรอ husky โอ้โห husky หน้าตาน่ากลัวหมา
<laughs>
ส่วนนี่อะไรโอ้เปิดไฟได้พี่เหรอ
husky เห็นอะไรเขียวๆไหมรีบเก็บกันเร็วเข้ารีบเก็บกันเร็วเข้ามันเป็นของเรา
ว้าวแม่ทำแบงค์20หล่นไว้เก็บ
ไอ้ husky เหมือนแม่จะรักแกมากเลยแม่ให้แกนอนในโรงรถ
จริงด้วยนี่มันลงจอดรถนี่นาเฮ้ยไม่ได้แล้วหมาจะเข้าบ้านว้าวพี่ล็อกบ้านมืดตื้อ
เปิดไฟก่อนไหม
ว้าวสว่างมากพี่
แม่ลืมจ่ายค่าไฟป่ะวะเนี่ย
ลูกพี่มาเก็บแบงค์20แม่เพียบเลย
เก็บรัวๆแบบไม่ต้องกลัวว่ามันเป็นของใคร
ในนี่มีแบงค์20อีกกระเป๋าพี่ล็อกมาคุยหาเศษเงินของแม่ตอนกลางค่ำกลางคืน
เออ ทำนิสัยเหมือนหมาดิ <laughs> ไอ้ husky
ไม่เห็นมีเลยไปหาเงินตรงอื่นดีกว่า
สรุปแกมาจิกตังหรือแกมาแกล้งแม่วะเนี่ยฉันเริ่มงงแล้ว
เฮ้ยก่อนแกล้งแม่ต้องจิกตังแม่ก่อน
<laughs>
ว้าวนี่ไงมาเจอเพิ่ม ลูกพี่มาเจอคัพเค้กด้วยว้าวขโมยกิน แซ่บ
เรียบร้อยมียาฆ่าแมลงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ว้าวลูกพี่ข้างนอกหิมะตกด้วย
สุดยอดไปเลย
มาแอบกลัวนิดหน่อย
กลัวอะไรวะ
งั้นเปิดเตาผิงแล้วกันพี่ล็อกหมากลัวมีผี snowman หมาเปล่า
<laughs> นี่มันเตาผิงแบบ LCD นี่ว่ะเตาผิงทิพย์
พี่ล็อกข้างบนมีภาพสกิบิดีโดนย่างด้วย ว้าวแบงค์20แม่อีกแล้วพี่ล็อกลำรวย
นี่มันเกมจิกตัง simulator แล้วเนี่ยไม่ใช่เกมแกล้งแม่
แล้วแม่อยู่ไหน
จะไปรู้เหรอห้องแม่อยู่ไหนวะ
เราต้องไปหาแม่ใช่ไหมฮะดีฮะแม่แม่อยู่ในนี่หรือเปล่า
โอ้แม่ <laughs> แม่คงจะอยู่ในเครื่องซักผ้าหรอกไอ้หมาบ้า
แล้วแม่อยู่ไหน
ฉันจะไปรู้เหรอ
ดีฮะแม่นี่ไม่ใช่แม่นี่พี่เหรอ
นี่น้องชายของแกยังไงล่ะ
งั้นปล่อยน้องนอนอืดไปก่อนโอจิกตังน้องด้วย
<laughs>
ไหนแม่ดีฮะแม่ไม่เห็นจะมีแม่เลยพี่ล็อกแม่อยู่ไหน
ฉันจะไปรู้เหรอฉันอยู่ใต้จิตส สำนึกของแกเนี่ยฉันก็เห็นทุกอย่างที่แกเห็นนี่แหละ
ดีฮะ ลูกพี่หมาตกใจ
เฮ้ยแม่อยู่ในส้วมป่ะไหมดูดิดูดีๆ
กดส้วมจีน
เหลืออีกห้องหนึ่ง husky ห้องนี้แน่นอน
โอ้โนมันเปิดไม่ได้ต้องมีกุญแจ มาต้องไปหากุญแจพี่
ฉันว่าฉันคุ้นๆอยู่นะกุญแจ
กุญแจอยู่ไหน ว้าวยังมีกล่องอะไรไม่รู้ข้างนอกด้วย
เอากุญแจก่อน husky ทีละเรื่อง
ว้าวนี่ไงพี่
กุญแจอันเท่าไม้เบสบอล
แล้วมองไม่เห็นได้ไงอันใหญ่บิ๊กบึ้มขนาดนี้พี่ล็อกเรารังแกแม่ไงดี
นั่นสิ husky เปิดประตูเข้าไปก่อนเดี๋ยวก็รู้
มาตดอัดแม่เหมือนที่พี่ล็อกตดอัดหมาดีไหมอ่ะ ว้าวนี่ไงคุณแม่ว้าวขโมยตังก่อนเลยพี่ล็อกเก็บเก็บเก็บ นี่คือคุณแม่ของเราทำไมคุณแม่นอนเคี้ยวแก้มคุณแม่แอบอมลูกอมแล้วนอนเหรอแกล้งแม่ไงดีพี่เหรอ
นั่นสิ husky สะกิดแม่ก่อนแม่ทีสองที
โอ้โน
แกปลุกฉันขึ้นมาทำไม
ผมแค่แกล้งเล่นนิดหน่อยคุณแม่แม่อย่าคิดมาก
ฉันต้องเลี้ยงแกทุกวี่ทุกวันและแกตอบแทนฉันแบบนี้อย่างนั้นเหรอ
แม่ออกจะใจร้ายหมานอนในโรงรถอ่ะ
ฉันคาดหวังไว้มากกว่านี้นะไอ้ husky
แม่ก็อยากคาดเบ ตุยเย่ จุดจบเด็กนอนดึกของ husky ending ที่หนึ่งโดนแม่ตบกระโหลกพี่เหรอ
โดนแม่ตบกระโหลกแล้วแม่เอาบาซูก้ามายิง
เฮ้ยลูกพี่หมามาใหม่อีกรอบหนึ่ง หมาไม่เอาแล้วแกล้งแม่มาหาของกินดีกว่าว้าวโคคาโคลา
ทีนี้แกล้งแม่ไม่ยุ่งมุ่งเข้าสู่ตู้เย็นแล้วคราวนี้
ใช่พี่หรอกแต่แบบอากาศมันหนาวแบบนี้หมาไม่อยากกินโค้กเย็นๆเลยพี่หรอก
เรื่องมากอีก
เอาโค้กมาอุ่นในเตาแล้วกัน
ไอ้ husky แกอ่าน Post-it ตรงนั้นก่อนเขาบอกว่าอย่าเอาโค้กมาวางไว้บนเตาเดี๋ยวมันจะระเบิดตุยเย่เอาได้
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกพี่ล็อกแป๊บเดียวเชื่อใจหมาได้หมาเรียนวิทยาศาสตร์ได้เกรด2เองพี่เหรอ
แล้วถ้าเตาระเบิดได้แม่เราจะโกรธเป็นจำนวนมากเลย husky เราจะตกอยู่ในความซวย
เฮ้ยไม่เป็นไรเราก็เอาออกก่อนที่มันจะระเบิดสิพี่เหรอ
และแกรู้เหรอว่ามันจะประมาณตอนไหนอ่ะ
น่าจะประมาณตอนนี้แหละพี่เหรอ
เอาออกเลยคอ husky มันไฟไหม้เราไฟไหม้เราบ้าน
โอ้โนมันร้อนมันหยิบไม่ได้พี่เหรอ
เอาถุงมือมาจับ
มาร้อนมือถุงมือถุงมือหยิบยังไงหยิบไม่ได้ที่เปิดลิ้นชัก
ถุงมืออยู่ใน
หาลิ้นชัก
ลิ้นชักเราลิ้นชักเรา
ในลิ้นชักมีถุงมือเปล่าเอาเก็บตังค์ก่อน โน้นเอาครัวไหม้แล้วพี่เหรอถุงสมือถุงมือเปิดนะ
ไฟไหม้บ้านจุดจบที่4
โอ้ยลูกพี่มากลับมาใหม่อีกแล้ว พี่ลองหมามีแผนใหม่ที่ดีกว่าเดิม
นั่นก็คือ
นอนต่อ
อย่างนี้ต้องบอกชาลีด้วย
โหเลยว่า husky นายจะนอนต่อนายไม่เจ๋งเลยว่ะ
คอกพี่
จุดจบนอนต่อเลิกคบกับชาลี
นอนต่อแล้วเพื่อนเลิกคบเลยเฮ้ยพี่เหรอ
ยุทธการการแกล้งแม่ยังคงดำเนินต่อไปไอ้ husky
หมาไม่ยุ่งกับครัวแล้วหมากลัว หมาไปลองอะไรที่เป็นน้ำดีกว่าพี่เหรอ
ยังไงสิ
นี่ไง
เครื่องซักผ้าเนี่ยนะ
รู้ไหมมันมีตังค์อยู่ในนั้นด้วย
โอ้ husky นั่นไงบนนั้นบนนั้นบนนั้น
ว้าวมีจุนแจบ้านพี่เหรอ
หยิบเลยแล้วเข้า
โอ้โนโคมไฟตก
เฮ้ย แม่จะได้ยินไหม husky
มาซ่อนหลังประตู
แต่แม่หูดีอยู่นะ husky ขนาดเรานินทาแม่ยังได้ยินเลยอะ
แต่หมอว่าแม่ตาถั่วแม่ไม่รู้เลย
เออแม่ไม่รู้หรอก husky ไป
No no
แก มองหน้าฉันสิเวลาที่ฉันคุยด้วยเนี่ย
มองอยู่ฮะ
แกกำลังจะทำอะไร
หมามาทำการบ้านในห้องซักผ้า
โกหกแกไม่เคยทำการบ้านแกไปลอกเพื่อนตอนเช้าทุกวันฉันรู้นะ
หมามาเดินเล่นนอนไม่หลับแล้วทำโคมไฟหล่นเล็กน้อย
เตรียมตัว ตาย
เบ้
จุดจบเพราะว่าเสียงดังเกินไป
เฮ้ยลูกพี่หมามีแผนใหม่แล้วคราวเนี้ย work กว่าเดิมแน่นอน
ยังอีกเหรอไอ้ husky ยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอ
เมื่อกี้เราติ่งตองกันเราไม่ยอมขยับโคมไฟออกก่อนไงพี่หรอก
เราสู้แม่ไม่ได้หรอก husky ยอมแพ้ซะเถอะ
เฮ้ยหมาไม่เคยยอมแพ้ต่อมนุษย์แม่
เออเอาคันนี้เอาโคมไฟออกแล้ว
นี่ไงเห็นไหมพี่ลองแผน husky เก็บตังค์ก่อน
เหมือนจะเป็นกุญแจเอาไว้เปิดประตูหน้าบ้านของเรานะไอ้หมาง้อ
ออกไปเตะเที่ยวกลางดึกฮ่าฮ่าฮ่า
ทีนี้เราก็ไม่ต้องนอนในโรงรถอีกแล้ว husky
อิสรภาพ
ไปไหนก็ได้เพราะเราโตแล้ว เฮ้ย
ลูกพี่หมาเห็นอะไรบางอย่าง
หนูตัวเท่าแมวป่ะน่ะ
ลูกพี่หมากลัวตัวเลยไม่รู้หน้ามันเหมือนพี่ร็อคเลย
หนูตัวเท่าแมวจริงด้วย husky
นี่มันแลกคูณนี่นะพี่ร็อคแลกคูณแลกหารน่ะ
และคูณและบวกและหารและลบ
เดี๋ยวพี่ชายแลกคูณตัวจิ๋ว
ถ้าไม่อยากกะโหลกบี้ก็เอาองุ่นมาปนเปื้อฉันซะดีๆไอ้มนุษย์
ลูกพี่หมาโดนแลกคูณป้นอ่ะ
และคุณไถองุ่นวะ
และคุณข่มขู่ด้วยนะงั้นหมาต้องไปเอาองุ่นในบ้านมาให้มันเหรอ
บ้านเราจะมีไหมเนี่ยองุ่นเนี่ย
นี่ไงองุ่น
มันจะมียาพิษไหม husky เดี๋ยวและคูณตัวเย่นะ
ลองดูแล้วกันพี่เหรอเอาไปเลยฮะแลกคูณ
เฮ้ยแก
ว่าไงอ่ะ
เอาองุ่นมาเดี๋ยวนี้เลยแล้วเดี๋ยวฉันจะให้ item ดีๆเอาไปแกล้งแม่เป็นแตรเอาไว้เป่าให้แม่หูตึงไปเลย
ว้าวสุดยอดไปเลยงั้นเอาองุ่นไปเลยหมาไม่ชอบกินผักผลไม้หมากินแต่บอนชอย
เออขอบใจเป็นอันตกลงนี่เลยเอาไปเลย
ว้าวพี่
แม่จะต้องหูแตกแหกกันไปข้างหนึ่ง
ข่าวนี้เลยเราจะเป็นผู้ชนะเราจะชนะแม่ให้ได้
เราต้องย่องเบาเข้าไปในห้องแม่
คุณแม่เตรียมหูเอาไว้ให้ดี
โอ้คุณแม่นอนน้ำลายไหลเยิ้มด้วย
ปี๊บ
แม่กระเด้ง
ไอ้ลูกคนนี้แกทำอย่างนั้นไปทำไม
ผมแค่อยากเพิ่มความบันเทิงให้แม่ในชีวิตแม่อย่าซีเรียสดิ
แกจะเอาใช่ไหมฉันต้องเลี้ยงแกทุกวี่ทุกวันอย่างลำบากเลยที่แกตอบแทนฉันแบบนี้เหรอ
ว้าวคำพูดคุ้นๆพี่เหรอ
เตรียมตัว
No no asking guy
ไอ้ husky ฉันคิดว่าแกจะสำนึกบุญคุณฉันมากกว่านี้
แม่ผมไปแล้ว
แกชอบเล่นแต่ใช่ไหม
ผมเป็นเบ
หุบปาก
จุดจบแตรหูแตกแม่โกรธกว่าเดิม
ไม่เอาแล้วแลกคูณไม่เป็นมงคลเลยเมื่อกี้หมาเห็นมีของอยู่หลังบ้านพี่ล็อกจำได้เปล่า
โอ้จริงด้วยเหมือนมีกล่องของขวัญอยู่หลังบ้านแม่น่าจะลืมเก็บเข้าบ้านนะ husky
ว้าวหิมะตกสวยงามมาก
นั่นไงกล่องแดงแรงแป๊ด husky ลองอ่านสิเขาเขียนว่าอะไร
ของขวัญเบล
จุดจบอิดมรณะไม่น่าไปเดินเหยียบมาเลย
ว้าวเหยียบอิตุเย่พี่เหรอ
<laughs>
หมาไม่แกล้งมงแกล้งแม่แล้วหมาจะไปสู่อิสรภาพพี่เหรอ
ว่าเราจะออกไปผจญภัยสู่โลกกว้างเพราะเรานั้นโตแล้ว
ลูกพี่เคยได้ยินเปล่าว่าเขาบอกว่าอย่าให้ husky หลุดเพราะเราสุดไม่เหมือนใคร
<laughs> เออคุ้นๆอยู่คำนี้
นี่แหละสุดปุ๊บออกเลย bye bye
แกจะเดินไปไหนอะรู้แผนที่แล้วเนี่ย
ลูกก็ไม่มาจะเป็ดอะ
เป็ดยางที่มีล้อด้วย
ลูกไม่มายังได้รถเป็ดอะมันขึ้นยังไง
มันของใครเขาก็ไม่รู้ไอ้ husky แบบ
ว้าวรถเป็ด
แย่ละ husky แกไม่มีใบขับขี่ด้วยนะ
ไม่เป็นไรหมาเชื่อมั่นว่ามันไม่น่าจะยากขนาดนั้นหรอกพี่หรอก
จุดจบเป็ด
ขับรถไม่เป็น
ตุยเย่
หมาไม่เอาแล้วไปลองรถเป็ดไม่เป็นมงคลเลย
<laughs> เออฉันว่าไม่เกี่ยวกับเป็ดหรอกที่ไม่มงคลน่ะ
บ๊บบ๊บ เกือบโดนรถชนแล้วพี่หรอกมาสำรวจร้านตรงนี้ดีกว่าพี่ลองนี่อะไรอะ
<laughs> husky เหมือนจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ตรงนี้
ว้าวเซเว่นอีเลฟเว่นหมาอยากได้ของกินหมาบอลชอน
เออทำไมของเขาขายเยอะจังเลยวะ husky ดูดิ
ลูกพี่หมาเปิดไฟได้ด้วย
<laughs> จะไปเปิดไฟให้เขาทำไม
นี่อะไรอุ้ยหน้ากากและคูณน่ากลัวไม่เอามากล้วยและคูณตัวเมื่อกี้แล้วพี่ส่วนนี่เป็นตู้กดน้ำหมาไม่เอาแล้วอ่ะล่าสุดน้ำระเบิดไฟไหม้บ้าน
หมาตัวไหนก็ไม่รู้เอาไปอุ่นในเตาระเบิดตู้มเลย
ลูกกูพี่
เออแป๊บหนึ่ง husky เขาเขียนว่าอันนี้กินแล้วตุยเย่ได้เลยนะ
ไม่เป็นไรไปดูน่ากินพี่ชายหมาอยากกินไอติมอ่ะอุ้ยพี่ล็อกมีเป๋าตังหล่น
แกต้องทำยังไง husky เป็นหมาที่ดีเนี่ย
โอ้โนพี่ล็อก
เราจะทำไงดี husky เราจะคืนเจ้าของร้านหรือเราจะเก็บไว้เอง
ประเด็นคือเจ้าของร้านก็เห็นเราเก็บได้แต่มันอาจจะไม่ใช่ของเจ้าของร้านไงพี่เหรอ
<laughs>
เอาไงดีเราแบ่งเจ้าของร้านหรือเราเก็บไว้เอง
แล้วแต่แกเลย husky
เก็บไว้เอง
ฉันว่า
นี่พักเคียดแกรู้ใช่ไหมว่าฉันเห็นน่ะ ฉันเห็นแกหยิบกระเป๋าตังค์ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยหมาเปล่า
เดี๋ยวฉันจะบอกแม่ของแกแล้วกันนะถ้าอย่างนั้น
อย่าไปบอกแม่แม่จะมาตบกระโหลกหมาถึงตรงนี้หรือเปล่ามาต้องซ่อนตัวพี่เหรอ
จะไปซ่อนตรงไหนวะ
ซ่อนข้างหลังพี่ชาย
ว้าวสุดยอด
หรือเราควรเพ่นไปที่อื่นพี่เหรอ
นั่นนะสิ husky
สับขาหลอกแม่แม่หาไม่เจอแน่นอนฮัสกี้ก้อยเราแอบข้ามถนนกลับไปอยู่ที่นอนเหมือนเดิมดีกว่าไหมพี่เหรอ
เป็นความคิดที่ดีนะ husky
หมาไม่เอาแล้วหมากลับบ้านดีกว่าพี่เหรอเบ
จุดจบโดนรถชนตุเย่เวลาข้ามถนนต้องมองให้ดีๆซ้ายและขวาและขวาและซ้าย
No no รอบแรกหลบได้รอบ สองหลบไม่ทัน ลูกพี่มากลับมาที่ร้านเซเว่นอีกแล้ว
แกจะมาซื้ออะไรคราวนี้
มาเจอของน่าสนใจ
อย่าบอกนะว่า ไอ้ husky ชิ้นนี้มันคุ้นๆนะเหมือนแม่จะหยิบมาฟาดกระบาลเราหนึ่งที
พี่ชายมาขอซื้ออันนี้หน่อย
จะซื้อก็ได้นะแต่ไม่ต้องถามนะเอาไว้ทำอะไรอ่ะอันนี้ราคา80 ดอลนะแล้วก็ไม่ต้องบอกว่าซื้อจากร้านนี้แล้วกันนะผมไม่รับผิดชอบ
เฮ้ยหมาจะเอาไปวิ่งบึ้มให้สนุกสนานเลย
สนุกสนานเลยเหรอ
โอ้โนโดนจับพี่เหรอโอ้โนหมาซื้ออุปกรณ์วิ่งบึ้มเลยโดนตำรวจจับเลยพี่เหรอ
ไม่ต้องถามนะว่าทำไมถึงโดนตำรวจจับเพราะฉันไปบอกแม่แกยังไงแล้วแม่แกก็แจ้งตำรวจมาจับ
ไม่มาแค่อยากจะแกล้งแม่เล่นๆนิดหน่อยเอง
ลาก่อยพักเพียกจุดจบติดคุกจ้า
ว้าวพี่ล็อกนี่คือ trophy รางวัลของการตุเย่หลากหลายแบบของเรา
<laughs> มีถ้วยให้ด้วย husky โถถัง
ถ้วยติดคุกเมื่อกี้ ถ้าทุกคนชอบอยากให้หมากับลูกพี่มาเล่นเกมนี้อีกมันยังทำอะไรได้อีกตั้งหลายอย่างเลยนะคะดูดิพื้นที่เหลือว่างอีกตั้งหลายอันสำหรับ trophy อื่นๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย